สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับหนวดดำและก็ดราก้อน ที่ว่าความจริงแล้วความต้องการของหนวดดำเนี่ย เขานั้นต้องการร่วมมือกับดราก้อนในการโค่นล้มเผ่ามังกรฟ้า และก็การที่ในสงครามก็อดวัลเล่ดราก้อนและหนวดดำ พวกเขานั้นอยู่ในสถานที่แห่งนั้นทั้งคู่เนี่ย นี่มันจะเป็นการปูทางและก็ปูเรื่องราวหรือเปล่านะก็อดวัลเล่ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นระหว่างดราก้อนและก็หนวดดำที่มันทำให้พวกเขาทั้งคู่น่ะจะได้เจอกันหลังจากนี้ก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ที่ได้ไม่กล้าเปิดเผยออกมาเนี่ย เราก็จะได้เห็นว่าหนวดดำเขานั้นคือลูกชายของซีเบก แล้วก็จะเป็นเหยื่อที่ถูกไล่ล่าในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่เหมือนกัน ส่วนดราก้อนที่อยู่ที่ก็อดวัลเล่นั้นก็จะได้เจอความจริงนะฮะ เกี่ยวกับเผ่ามังกรฟ้าและก็ฐานเรือ ว่าพวกเขานั้นมีด้านมืดที่มันโหดร้ายขนาดไหน ในตอนนั้นก็เลยทำให้ดราก้อนนั้นตัดสินใจยิงเผ่ามังกรฟ้าเพื่อช่วยคุมะ และก็เป็นเหตุการณ์ที่เราจะได้เห็นว่ามันเนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลังจากนั้นดราก้อนเขานั้นเข้าร่วมกับอีวานคอฟและโกคุมะในการก่อตั้งคณะปฏิวัติขึ้นมาซึ่งเรื่องราวพวกนี้นะฮะ เราก็จะได้เห็นนะว่าจากเหตุการณ์ก็อดวัลเล่เนี่ยมันทำให้ทั้งหนวดดำและก็ดราก้อนพวกเขานั้นไม่ชอบเผ่ามังกรฟ้าและก็ต่อต้านเขาพวกนั้น จนล่าสุดเราก็จะได้เห็นนะว่าดราก้อนเนี่ยเขานั้นนำคณะปฏิวัติและก็ประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าในตอนนี้เผ่ามังกรฟ้าเนี่ยพวกเขานั้นเริ่มระบาดแล้วก็ขาดแคลนอาหารใช่ไหมฮะ และล่าสุดที่เอลบาก็จะได้เห็นนะว่าท่านอีมเนี่ยเขานั้นบอกนะว่าที่แมรี่จัวนั้นเกิดเรื่อง และก่อนหน้านี้ก็จะมีการเรียกแชมป์ร้อนกลับไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ก็ไม่แน่นะว่าที่แมรี่จัวมันอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น อย่างเช่นเหตุการณ์ที่คณะปฏิวัติ พวกเขานั้นได้มีการบุกโจมตีเผ่ามังกรฟ้าและแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าจากเหตุการณ์พวกนั้น เหตุการณ์ที่แมรี่จัวนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับหนวดดำอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องราวการปูทางหลายเรื่องที่มันน่าสนใจนะฮะ อย่างเช่นเรื่องราวแรกก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มหนวดดำนั้นได้มีการบุกไปที่ฐานทัพของนักปฏิวัติ ซึ่งมันคือการบุกไปที่น่าสนใจนะว่าในตอนนั้นเนี่ยกลุ่มหนวดดำนั้นจะบุกไปที่คณะปฏิวัติ เพื่อทำการต่อสู้และก็แย่งชิงพลังผลปีศาจอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าดูจากเรื่องราวที่กอดวาเล่ที่ในตอนนั้นดราก้อนและก็หนวดดำได้อยู่ที่นั่นเหมือนกันเนี่ย เหตุการณ์ที่กอดวาเล่น่าอาจจะมีเรื่องราวที่หนวดดำและก็ดราก้อน พวกเขาทั้งคู่น่าจะได้เจอกันในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าทั้งหนวดดำและก็ดราก้อนเนี่ย พวกเขานั้นเจอเหตุการณ์ที่กอดวาเล่จะทำพวกเขาทั้งคู่ไม่ชอบเผ่ามังกรฟ้าและก็เป็นศัตรูเผ่ามังกรฟ้า และยิ่งหนวดดำได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นในวัยเด็กเนี่ย มันก็แน่นอนนะว่าหนวดดำเขานั้นก็ต้องเกลียดชังเผ่ามังกรฟ้าแน่นอนใช่ไหมฮะ และจากเรื่องราวพวกนี้ก็เลยทำให้เราได้เห็นเป้าหมายนะว่าคณะปฏิวัติกับหนวดดำนั้นก็น่าจะมีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือพวกเขาเนี่ยเป็นศัตรูแล้วก็ต้องการโค่นล้มเผ่ามังกรฟ้าแหละแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็จะหมายความว่าทั้งดราก้อนและก็หนวดดำเนี่ยพวกเขานั้นมีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือเผ่ามังกรฟ้าใช่ไหมฮะ และเมื่อเรามองย้อนกลับไปก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจว่าในตอนนั้นเนี่ยที่หนวดดำนั้นได้บุกไปที่ฐานทัพของนักปฏิวัติ ในตอนนั้นจะไม่ใช่เรื่องราวที่หนวดดำนั้นจะไปต่อสู้ หรือว่าไปแย่งชิงผลปีศาจอะไรทั้งนั้น แต่ว่ามันคือเรื่องราวที่หนวดดำเนี่ยอาจจะไปเพื่อยื่นข้อเสนอให้กับดราก้อนในการเป็นพันธมิตรชั่วคราวเพื่อจัดการเผ่ามังกรฟ้าอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าขนาดคุซันที่เป็นอดีตพลเอกเนี่ยเขานั้นยังเข้าร่วมกับกลุ่มหนวดดำเพื่อเป้าหมายและบางอย่างเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่หนวดดำเนี่ยเขาน่าจะไปยื่นข้อเสนอให้กับดราก้อนนั่นแหละแบบนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าก็แน่นอนว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นดราก้อนและก็หนวดดำนั้นไม่ได้เจอกัน เราก็เลยยังไม่รู้นะว่าเป้าหมายที่แท้จริงของหนวดดำเนี่ยแท้จริงแล้วเขานั้นต้องการอะไรกันแน่นะฮะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าในตอนนี้แมริจัวมันได้เกิดเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งก็แน่นอนนะว่าคณะปฏิวัติพวกเขานั้นคือกลุ่มคนที่น่าสงสัยที่สุดที่จะเป็นคนที่ก่อเรื่องวุ่นวายที่แมริจัวในตอนนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันก็จะน่าสนใจนะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นจะได้มีการเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนั้นซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างคณะปฏิวัติและเผ่ามังกรฟ้าเพราะว่าในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวประเด็นสองอย่างที่มันได้มีการไปเสริมเรื่องราวพวกนี้ในคืนแรกเนี่ยนั่นคือในภาค เอ เค เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่ว่าเดวอนเธอนั้นได้มีการแตะตัวแซเทิร์นไปแล้วซึ่งมันนะฮะก็จะมีโอกาสสูงมากที่ในตอนนี้เดวอนเนี่ยจะสามารถกลายร่างเป็นแซเทิร์นที่ตายไปแล้วอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเรื่องราวแรกที่มันน่าสนใจนะว่าเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นคำใบ้ไปสู่การบุกมาริโจของกลุ่มหนวดดำอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าการที่เดวอนนั้นไปจับตัวแซเทิร์นขนาดนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์โอดะเขานั้นจะปูไปสู่เรื่องราวและแก้เหตุการณ์บางอย่างในอนาคตแน่นอนนะฮะ แล้วก็หนึ่งเรื่องราวที่ได้มีการปูมาที่กอดวาเล่เนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าล็อกดีซีเบกหรือว่าเดวี่ดีซีเบกได้บุกไปที่เมริจัวซึ่งในตอนนั้นซีเบกเนี่ยก็ได้มีการบอกท่านอิมนะว่าเขาเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งแน่นอนแต่ว่าซีเบกเนี่ยก็ดันถูกจัดการที่กอดวาเล่ซะก่อนใช่ไหมฮะ มันก็เลยเกิดประเด็นที่น่าสนใจนะว่าหนวดดำผู้ที่เป็นลูกชายของล็อกดีซีเบกเขานั้นจะได้สานต่อเจตนารมณ์ของล็อกในการบุกไปที่แมริจัวเพื่อทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า ซึ่งมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาในปัจจุบันที่มันมีโอกาสสูงมากที่คณะปฏิวัติพวกเขาในกำลังบุกไปที่เมริจัวและหนวดดำเนี่ยก็ได้อาศัยจังหวะนั้นในการบุกไปที่เมริจัวเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นนะว่าเรื่องราวและก็เหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันดูเป็นความบังเอิญและก็เชื่อมโยงแบบแปลกๆเพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันว่าหนวดดำเนี่ยเขาเนี่ยอยากจะขอให้ดราก้อนนั้นร่วมมือกันอะไรแบบนี้หรือไม่ แล้วก็หนวดดำเนี่ยเขานั้นจะได้มีการบุกไปที่เมริจัวอีกครั้งเพื่อสานต่อคำพูดของล็อกที่ได้มีการพูดเอาไว้ในอดีตหรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ